เหล็กกัลวาไนซ์ป้องกันสนิมได้จริงไหมคำตอบคือจริงครับ เพราะเป็นเหล็กที่ผ่านการชุบสังกะสีที่อุณหภูมิสูง ซึ่งสังกะสีเป็นธาตุที่ช่วยป้องกันสนิมได้ดี เหล็กกัลวาไนซ์แม้จะมีราคาสูงกว่าเหล็กปกติ แต่มีข้อดีที่ไม่ต้องทาสีกันสนิม จึงประหยัดค่าสีค่าแรง เหล็กกัลวาไนซ์มี 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1. Pre-zinc กัลวาไนซ์เป็นเหล็กแผ่นที่นำมาชุบสังกะสีก่อน แล้วจึงนำมาขึ้นรูปเป็นเหล็กรูปพรรณเรียกกันว่าเหล็กขาวใช้สำหรับงานก่อสร้างทั่วไป 2. Hot Dip กัลวาไนซ์เหล็กชุบสังกะสีแบบจุ่มร้อน โดยใช้เหล็กที่ขึ้นรูปแล้วไปจุ่มร้อนในบ่อสังกะสี จึงกันสนิมได้ดี เหมาะกับโครงสร้างที่เน้นการใช้งานยาวนาน หรืออาคารติดทะเล อย่างจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง เพราะมีการเชื่อมและตัดเหล็ก จะทำให้เหล็กสัมผัสกับอากาศ จึงเกิดสนิมได้ง่ายจำเป็นจะต้องมีการทาสีกันสนิมสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่ง